ก็ไม่สำคัญ อำนาจใดๆที่ในโลกนี้ไม่มีความหมาย แม้แต่ภูผา ก็อาจทลาย มิอาจขวางกัน รักเรามีปีกบินอยู่ข้างฟ้า ไปมาหา กัน ขอให้รักฉัน แน่นอนเท่านั้น ฟ้าดินเกรงกลัว ขอบคุณหมอยุ่นค่ะขอบคุณเพื่อนๆหมอยุ่นทุกคนนะคะ
ครับ
ขอบคุณเหมือนงานแต่งเลย
<laughs> เฮ้ยเมื่อกี้กดพลาดไปแล้วเนี่ยมันดับไปจริงๆไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวตัดต่อเองนะ ไอ้เพลงเดี่ยวหรือเพลงคู่เนี่ย เมื่อกี้ร้องเดี่ยวนะ
อยากให้คู่กอดสวมสอดซบสวงเป็นสุข อยากให้เขาปลุก ฉันตื่นจากความฝัน อยากให้เขาจูบแผ่วแผ่ว แล้วมองตากัน อยากให้เขา รักฉัน มากกว่าใคร ฝันของฉัน จะมีวัน เป็นจริงไหมหนอ ฉันจะต้องรอ รอรอไปสักแค่ ฉันทำตาเศร้า ดูสิเขา ยังไม่เข้าใจ จบวิชา เผยความใน ออกหมดแล้วเอ่ย
เฮ้ยสวีทไปหน่อยวะ เกรงใจตากล้องหน่อยนะหมอยุ่น ต่อแล้ว
ฝันของฉัน จะมีวัน เป็นจริงไหมหนอ ฉันจะต้องรอ รอรอ ไปสักแค่ไหน ฉันทำตาเศร้า ดูสิเขา ยังไม่เข้าใจ จะไม่ช้า เผยความใน บอกบุญแล้วเอ่ย
เดี๋ยวคุณเต่าจะเล่นเปียโนให้พวกเราสักเพลงหนึ่งขอบคุณนะ
ให้เมื่อยมือจริงๆเนี่ย
เออต้องขอบคุณศิระด้วยนะ ตั้ง
ไม่ใช่
ตั้งวิดีโอวันนี้พิเศษ
เมื่อยมือเลยนะเนี่ย ไอ้เพลงนี้ร้องได้ปะ พอแล้ว <laughs> พอแล้ว
พอแล้วช่างภาพมือสั่นกันไปหมดแล้ว
เอาโอเคนะคัดเลยนะ
อ่ะเจี๊ยบถ่ายให้หน่อย ถ่ายเค้กให้หน่อย
เอาลุงใช้โบกแล้ว
ลุง
ไม่ต้องกลัวฟันปลอมรูด เป่าเลย
เป่าเป่าเป่า
เย้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ให้หมอยุ่นมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขนะครับ
นี่เห็นไหมเนี่ยมีการ
น่ารักมากเลยค่ะอันเนี้ยอันนี้น่าสวยมากแล้วฮะพี่เพลงด้วยถ่ายรูปมายุ่นถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปเค้กก่อน
อ๋อมีเปยวนอ๋อนี่เหรอ
ด้วย
ยวนท่านี้เลย
ท่านี้เลยค่ะท่านี้เลย
นี่หมอ ถ้ากดปุ่มตรงนั้นนี่จะมันจะขึ้นมันจะขึ้น message ว่า would you marry me
จริงเหรอ จริงป่ะ
ไม่จริงหรอก
ช่วยช่วยช่วยตอบหน่อยช่วยตอบหน่อยช่วยตอบหน่อย
ถ่ายถ่ายน่า
ช่วยตอบหน่อยช่วยตอบหน่อย
อาฝากที่ร้านถ่ายของปุ้มหน่อยปุ้มยังไม่ได้ถ่ายมารู้สึก
น่ารักมาก น่ารักจริง
เพื่อนผมน่ารักมาก
ตกลงไม่ไม่กินเนี่ย เก็บไว้ดีกว่า
น้องมันไม่น่ากินเลย
เก็บไว้ดีกว่ามั้ง
เฮ้ยเก็บไม่ได้ยังกินเลย
สวยจริงๆ อันนี้ทำจากช็อกโกแลตขาวเหรอ
ช็อกโกแลตขาวค่ะ
แล้วปั้นออกมาเลยเหรอ
ไอตัวคนเป็นน้ำตาลปั้น
น้ำตาลปั้นเหรอโอ้แล้วแต่งสี
แต่งสี
สุดยอดเลยค่ะ
แต่ไอ้พวกพวกของแต่งอื่นเป็นช็อกโกแลตหมดเปลเปลอะไรพวกนั้น
ใช่น้ำตาล
อันนี้อันนี้จะเป็นน้ำตาล อันนี้เป็นพวกนี้เป็นพวกช็อกโกแลตเนี่ย
นี่หนูยืนอยู่ในนั่งอยู่ในเปยวนเลย
ไปยวนไปยวน
อ้าวแล้วจานไปไหนแล้วก็เก็บจานไปหมดแล้วอ่ะ
อะไรนะ ตัดไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้กิน
เอา หมอยุ่นต้องเอาเทียนออกก่อนนะ จะได้ตัดสะดวก
ตื่นเต้นทำไม่ถูกไง
เอาเทียนออกก่อนเลย
ตื่นเต้นทำไม่ถูก อันนี้เทียนเหรอ
เอ้ยไม่ใช่น้ำเสา
ตาลายแล้ว
เออมือไม้สั่นไปหมดเลย
แต่ตอนกอดไม่สั่นนะ ตอนกอดไม่สั่นนะ
สวยมากๆเลยไม่เคยเห็นเลยนะคะเห็นครั้งแรกเลยค่ะ พี่เอกขึ้นมาเองเหรอคะโอ้เก่งจังเลยทำไมถึงทำอย่างนี้ได้นะคะ
อันนี้มันเป็น
หมอยุ่นเดี๋ยวหมอยุ่นตัดแบ่งเองเลยใช่ไหมแบ่งเลยนะ
เป็นอะไรที่ตั้งใจทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จากโดยเฉพาะจากที่เขาไปไปไอ้